วันนี้วันที่17 กุมภาพันธ์ อากาศก็เริ่ม เข้าที่เข้าทางอุ่นขึ้นแล้ว ถ้าจะ หมดจากกลิ่นไอความหนาวไปบ้าง อุณหภูมิขึ้น20เช้าตอนเช้า20กว่า24องศาเซลเซียส เรียกว่าเป็นปกติ เย็นๆสบายๆเป็นอุณหภูมิของคน <coughs> ประมาณนี้ ของชาวเรา คำว่าคนก็คือพวกชาวเรา แต่ชาวเขาก็อากาศจะเปลี่ยนอุณหภูมิจะเปลี่ยนอย่างชาวเราประมาณนี้ กำลังพอดีพอดีแล้วตอนเช้าตอนสายมาก็ร้อนแล้วครับนี่ ถัดจากนั้นก็น่าจะเป็นมีฝน หมุนเวียนเปลี่ยนไปใหม่นี้ล่ะ จากหนาวมา หาฝนจากฝนไปหา ร้อนหาร้อนฝนหนาว อุณหภูมิสับ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน คนก็ยัง ปรับอยู่ ต้อนรับอุณหภูมิที่มันแปรเปลี่ยน สัตว์คน ที่อาศัยอยู่ ก็ต้อง ประยุกต์กับเจ้าของปรับปรุงเปลี่ยนเจ้าของไปเรื่อย เพื่อให้เข้ากับธรรมชาติที่มัน มีมาให้ บางครั้งก็ คงที่ อย่างเช่นที่โซน อินโดนีเซียโซนจาการ์ตาโซน เนี่ยอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรแต่เป็นป่าดิบชื้น เป็นเกาะ กลางทะเล อากาศก็คงที่ สบายๆไม่ร้อนไม่หนาวเย็นสบายๆ20กว่าองศา21 22องศา18ถึง22องศาในบางที่ อากาศคงที่อยู่เนี้ย18ถึง22องศาจะร้อนก็ไม่ร้อนจะหนาวก็ไม่หนาวพอประมาณ เขาเป็นอยู่อย่างนั้นก็อากาศก็ดี นั่นแหละ คำว่าสัปปายะคืออากาศเป็นสัปปายะเหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิต แต่ก็ พิษภัยธรรมชาติเขานี่ ภูเขาไฟปะทุอยู่ทุกที่หัวระแหงมีภูเขาไฟ ไม่มีความปลอดภัย ภูเขาไฟ อยู่ใต้ดินนั้นระเบิดขึ้นมาเรื่อยครั้งเล็กครั้งน้อย ระเบิดใหญ่ระเบิดใหญ่ เมื่อกี่ร้อยปีหลังที่ภูเขาไฟคากาตัว ที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาวโลก ที่ระเบิด ครั้งรุนแรงเที่ยวสุดท้ายนี่ก็คือกากาตัว อยู่ระหว่าง เกาะชวากับเกาะสุมาตรา เกาะสุมาตราคือเกาะที่ เกาะ คือแผ่นดินสุดท้ายทางทิศตะวันตกของอินโดนีเซีย เกาะชวา ถัดไปก็ เกาะสุมาตราซึ่งเป็นเมืองหลวง เมืองหลวงเก่าจาการ์ตาทุกวันนี้เขาจะไปสร้างเมืองหลวงใหม่ที่เกาะบอร์เนียว ปรับปรุงกำลังจะย้ายเคลื่อนย้ายไปเมืองหลวงไปไว้ที่บอร์เนียวเพราะจาการ์ตาแออัด ผู้คนแออัดยัดนานกันเป็นดินมาตามขาดน้ำขาดแคลนน้ำไม่เหมาะสมที่จะอยู่เป็นเมืองใหญ่ เมืองหลวงเมืองใหญ่ไม่เหมาะสมก็เคลื่อนย้ายไปที่อื่น เป็นเกาะอินโดนีเซียก็เป็นเกาะบอร์เนียว เกาะบอร์เนียวก็เป็นที่อยู่ของหลายประเทศรวมกัน 2-3 ประเทศ มาเลเซียก็ ไปมีส่วนร่วมบรูไนก็ไปมีส่วนร่วมอยู่ที่เกาะบอร์เนียว ประเทศ มาเลเซียไปอยู่ อินโดนีเซียก็อยู่นั้น ประเทศบรูไน บรูไนประเทศเล็กๆแต่ มากด้วยทรัพยากรก็คือน้ำมัน เลยเป็นประเทศที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ประเทศร่ำรวยมั่งคั่ง แต่เล็กเขามีทรัพยากรธรรมชาติคือ น้ำมัน ขุดน้ำมันขึ้นมาขาย ถ้าจะหลับตาดูโลกนี้ไม่ได้กว้าง โลกเท่าเดิมนั่นแหละแต่วิทยาการมันเจริญรุดหน้าก้าวหน้าไปไกล ชาวโลกก็เลยพลอย ได้รับรู้ข้อมูลของโลกอย่างพวกเรา ที่ว่ามาตะกี้นี้เราให้ฟัง โลกมันแคบๆไปมาหาสู่กันโดยยวดยานพาหนะเดินทางไปวันๆก็ถึงกันละ ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมไม่ได้ไกลเกินไป พอรับรู้รับทราบ ความเป็นไปเป็นอยู่ของ คนเหล่านั้นเป็นอย่างไร เมื่อก่อนเราก็ หลับตาจินตนาการ ไปต่างๆนานาว่าเป็นน่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ผลสุดท้ายก็ ทะเยอทะยาน ความทะยานอยากของเขาอยากจะมีชีวิตอยู่ได้อยากจะมีอยู่ในความผาสุก แต่ก็ พอได้โอกาสแล้วก็ไม่ได้ผาสุกทำโอกาส ท่านจึงได้โอกาสแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะไป ต่อรองอะไรกับสังคม ได้แต่ ก้มหน้ารับชะตากรรม แต่เขาก็มี เอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะเขาถึงเขาจะก้มหน้าก้มตารับ ผลแห่งกรรมคือการเป็นไปอย่างนั้น ไม่มีองค์กรไหนจะสามารถที่จะมายกเขาขึ้นได้ยิ่งกว่านั้น ทุกวันนี้ก็ พยายามเอาความศิวิไลของโลก ไปประทับตราลงไปจุดนั้นจุดนั้นให้ทำอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ผลสุดท้ายรูปหน้าประจมูก ก็ไม่ได้จริง ก็อย่างเช่นลัทธิวรรณะอย่างนี้ กษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรเป็นวรรณะจัณฑาลก็เป็นวรรณะก็จัดเป็นหมวดเป็นหมู่ ถ้า คละเคล้ากันแล้วก็เป็นคนจัณฑาล เป็นคนชั้นต่ำลงไปอีก พวกศูทรพวกจัณฑาลไม่มีโอกาสได้รับ บัตร เรื่องไม่ความสะดวกให้ เหมือนสังคมทั่วไป จะมีบัตรพิเศษให้ยกย่องเป็นกรณีพิเศษนะเป็นความพิเศษวิเศษ เพราะฤทธิ์บันดาลในฤทธิ์ก็คือความ ดีงามความถูกต้องดีงามความ เด็ดเดี่ยวมันอย่างของลัทธิ ว่านี่ก็ไปบ้านเพชรน้อยไปเทศเขาปฏิบัติธรรม พระเขาจะปฏิบัติ เป็นเหมือนที่ทั่วไปที่เคยเห็นนั่นแหละ พระมาร่วมกันแล้วก็ชาวบ้านมา ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรม ก็ยังดีกว่าชราใจ ท่านไม่เคยทำเลยทำมาไปเพราะไปรู้ไปเห็นบ้านอื่นเมืองอื่นเขาทำเราก็พอมีศักยภาพเพราะอย่างน้อยสถานที่มีแล้ว ก็คือวัด นั่นแหละคือสถานที่เริ่มต้นจุดสตาร์ทของการบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรม ก็จำเป็นสถานที่เพราะอะไรเพราะปัจจัยสี่ปัจจัยห้าเข้าไปแล้ว ความเด็ดขาดความเด็ดเดี่ยวคือรุกมนร่มไม้ชายป่าชายเขาเป็นสถานที่บำเพ็ญของสำนักกิจ พอพระองค์ท่าน กลับมาย้อนกลับมาดูผู้ที่ตามหลังก็คือสาวกสาวิกา พระองค์ท่านก็สงสารลำบาก ความลำบากของคนอยากจะ หาทางช่วย ได้แค่ว่าเจ้าลัทธิ ก็คือ ศาสดาผู้ประกาศศาสนา ศาสนาเป็นศาสนาที่ทรงมรรคทรงผลพระองค์ท่านค้นคว้าค้นพบจนกระทั่งตั้ง ใช้เวลาตั้งขึ้นหลายปี ตั้งแต่พระชนชีพที่35พระชันษา เรื่อยมาเรื่อยมาจนกระทั่ง60 70ก็ยังเข้มแข็งเข้มข้นจน80ก็ยังเป็นบาดคออยู่มาวิจารณ์แข็งแรง มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดอาถรรพ์ในความภาคความเพียรไม่เคยย่อหย่อนกับเรื่องใด สุดท้ายก็ป่วยรอบสุดท้ายก็ได้เข้าโรงพยาบาล คนถึงวาระ ถึงเขาถึงวาระก็ไม่มีใครทราบวาระนั้นจะ มากจะน้อย <coughs> บางคนก็นั่งคุยกันไปอยู่ <coughs> ธรรมดาธรรมดา <coughs> มี <coughs> เหตุปัจจุบันทันด่วนอย่างเช่นลมเดิน ลม ส่วนมากจะเป็นพวกสมองลมพวกหัวใจ พวกเราอยู่ไกลพื้นเที่ยง อยู่ห่างไกลจากสาธารณสุข ก็ถึงว่ากว่านายอำเภอ <coughs> จะมาเยี่ยมเยียนแต่ละ คนแต่ละครั้งแต่ละคราหมดอายุก่อนจำเป็นเลยจุลลี ไปอีกแล้วไปหาสถานที่ที่เขาโยกย้ายไปเป็นลักษณะคือเบี้ยล่าง เหมือนข้างบนข้างบนก็ยังมีการพูดจาต่อรองกันได้ ลักษณะที่เราให้ด้วยความ สัตย์จริงจริงศรัทธาเลื่อมใสศรัทธาทั้งให้ กระบวนการให้กระบวนการรับอามิสสินจ้างรางวัลรับน้ำจิตน้ำใจอันเป็นธรรมชอบธรรม นั่นก็เป็นการให้การรับเหมือนกันผู้ให้ย่อมมีความสุขผู้รับสุขยิ่งกว่า เพราะผู้รับขาดตกบกพร่องเห็นไหม ความยากจนให้มันขาดเครื่องมันขาดตกบกพร่องมันอยากจะมีไม่ได้ก็เลยเดือดร้อน สองชั้นสามชั้น จะมีหรือไม่มี ชีวิตนี้ท่านต้องการความดีเลิศในทาง ชาวลัทธิแม้แต่พระ ยังรู้อะไรเป็นไร ถ้าออกไป สวนเสียหาก็ถือความอย่างที่ งานทั่วไปที่เคยเห็น ครูอาจารย์ทำไมไม่ยึดเป็นเยี่ยงอย่างท่านทำไมยึดเป็นเยี่ยงอย่างในทางลำบากท่านกลัวไม่กลัวความลำบากแต่ ลำบากแค่นี้มีลำบากอย่างนี้ล่ะเป็นเรื่องผมวางภาระอย่างหนัก ให้พระองค์ท่านเข้าถึงคำว่ากระแสแห่งธรรมสดาปฏิผล ลักษณะ มีช่องทางให้ออกมีหลายทางเป็น ฉากเป็นบทเป็นตอนแต่ละบทเป็นตอนแต่ละฉาก การร่วมไม้ร่วมมือกันนั่นแหละเป็นลักษณะอย่างนี้ก็มี มันมีอยู่ประจำโลกของทุกอย่างมีอยู่ประจำโลกนั่นแหละแต่เป็นแต่ว่าชาวโลกคือเรา ชอบส่วนนั้นไม่ชอบส่วนนี้เลยกลายเป็นปัญหาโลกแตกโลกเลยไม่ ชี้ให้คนนั้นคนนั้นตามวิธีการตามลัทธิตามธรรมเนียมก็ทำได้ชี้ได้แต่ไม่เคยมีความดีเพราะการชี้นำการชี้นำชี้แนะเป็นเรื่องของความดีอันนั้นได้ประโยชน์สองชั้นสามชั้นจะได้แต่ไม่ เอาประโยชน์ก็ไม่ได้อะไร คือประโยชน์ ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ในชีวิตประจำวันประโยชน์ในอนาคตกาลล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีสาระน่าอ่านและศึกษาสดับตรับฟังก็ตามสุตตะจินตะ ได้รู้ได้เห็นรับรู้รับทราบท่านทำอะไรแจกหนังสือไปนั้นไปนี้ เขาก็โทรมาขอทานโดยตรงกับท่านนั่นลักษณะ ที่พวกเราไม่รับทราบเลยซ้ำไปที่ว่าเหตุไปเหตุมาใครไปเหตุมา เพราะเป็นการเฉพาะ แต่ก็เป็นถือกันว่าบุญบารมี
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้